ชมนะครับคุณครูเพ็ญประภานาเคนนะครับจากคณะศึกษานะครับนำเสนอในส่วนของการดำเนินงาน พี แอล ซี ได้ชัดเจนนะครับเป็นลำดับขั้นตอนนะครับตั้งแต่การจัดทำปฏิทินเนาะนะครับการจัดตั้งกลุ่มการ คิดค้นวิเคราะห์สภาพหาปัญหานะครับออกแบบแผนแล้วก็รวมถึงการจัดการชั้นเรียนแล้วก็สะท้อนคิดนะครับเป็นรูปแบบของ พี แอล ซี นะครับที่ชัดเจน นะครับแล้วก็มีกระบวนการวางแผน ในการจัดทำแผนการศึกษาค่อนข้างชัดนะครับก็คือได้ไปเอา ในส่วนของ พี เอ
พอดีปิ๊กไปแล้ว
นะครับในส่วน พี เอ ก็คือ
น้องแนนมา standby
เมื่อเรา
พิธีกร
จัดการเรียนการสอนแล้วสิ่งที่เขาดูก็คือจะมีแปดตัวชี้วัด
ครับใช่ครับ ครับ
กับสี่ผลลัพธ์ นะครับถ้าเราทำตามนั้นโอกาสที่เราจะขอมีขอเลื่อนวิทยาฐานะ ก็มีโอกาสสูง นะครับที่เราจะได้นะครับ